ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map จำไม่พูดชื่อนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็จะทำงานกันง่ายๆนะครับ เราเป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่ถูก CIA จ้างเข้าไปให้เข้าไปช่วย นักข่าวท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ใน AO นะครับผมก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราเริ่มที่ staging area นะครับที่ Maxwell Field นะครับผมเฮลิคอปเตอร์จะพาคุณเข้าไป infield ที่จุดหมายเลข1หมายเลข2นะครับนี่นะครับผมตรงบริเวณหมู่บ้านนี้พวกคุณจะเข้าไปติดต่อหาหน่วย Special Force ที่เข้าไปตามหานักข่าวท่องเที่ยวคนนี้คนแรกนะครับหลังจากติดต่อแล้วได้ข่าวมาเป็นยังไงนะครับ ให้เคลื่อนที่ไป set up OP ที่บริเวณนี้นะฮะอันนี้เป็นความเป็นไปได้สูงว่าจะถูกจับกลุ่มในบริเวณนี้นะครับ ให้ set up OP แล้วหลังจากนั้นก็ทำการช่วยเหลือเป้าหมาย และอันนี้คือจุด exfil นะครับ เป็น LC ที่เฮลิคอปเตอร์จะมารับนะครับ
โอเคครับคุณครูครับมีคนวาดรูปเจลอีกแล้ว
ไม่ใช่เขาวาดรูปยุงแมงวัน
โอเค
พี่อู
อ่าฮะ
สเน็ก
ไหนดูดิ
ลุงสเน็ก
ไหนวะ
ดูท่าดิ
80ไปดูเหี้ยเดี๋ยวกูยิงมึงเลย
<laughs> ดูไม่ไหวคุณในน้ำจะมีเวียดกงไหมครับ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ในใจของเราไม่มีเธอ
น่าสงสารไอ้เด็กคนนี้
มีหน้าที่ขับฮอก็ขับไปครับ
ลูกเพจคนไหนนะครับ ก็ถ้าสนใจจะเป็นแฟนกับพี่ Hererm ก็ส่งใบสมัครมาได้นะครับ พร้อมสมัคร account LinkedIn นะครับ
ไอ้เหี้ยสมัครเป็นสมัครงานเลยไอ้ไฟ
ไม่ใช่เหรอ
ว้าว Welcome to the right field
ยิงอะไรกันเนี่ย
โอ้
โอเคแล้วเจอกันครับทุกคนขอให้โชคดี
ครับผม
เดี๋ยวพี่อู๋จะไปใช่ไหมครับให้พวกเราส่งไหม
อะไรนะ
ให้พวกเราส่งพี่อู๋ไหมครับ
โอ้เชื่อไปแล้ว
เราจะไปที่จุดนัดพบหน่วยรบพิเศษของเราก่อนนะครับไปครับ
ไปที่จุดนัดพบและจุดนัดแหละครับ เฮ้ยฟ้าผ่าเหี้ยแต่เดี๋ยวหาสะพานข้ามไปใช่ปะ
มันมีสะพานข้ามเหรอวะ
ว่ายน้ำข้าม
มันมีสะพานข้ามอยู่ไกลๆ
สะพานมันเดินอ้อมไกลมากเลย
โอ้นี่ไงมีเรือทางซ้ายโกน
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
โบกเรียกเรือหางยาวได้ปะเฮ้ยพี่ชายขอเรือหางยาวหน่อยครับไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะ เอาเหี้ยแล้วมันก็ถอย โอเค
ยิงมัน
เอาไอ้เหี้ย
ตายเลยไอ้เหี้ยยิงมันทำไม
มันไม่มีใครเห็นถ้าไม่มีใครเอาไปบอกข้างนอกก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าพวกเราเป็นคนยิง <laughs> รบกวนเอาคนไปฝากฝั่งนู้นแล้วเอากลับมาด้วยครับขอบคุณครับ ไปแล้วข้ามฟาก
ดีแลนถึงดัชครับ
รับทราบครับดีแลนที่ดัช
ติดเล็บครับสถานการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้มีอีกทีมหนึ่งกำลังข้ามไปครับ
รับทราบครับขึ้นเหนือไปเลยครับ
โอ้ยทูแพงทูบูกู
ทูบูกูทูโบกู
ดีจริงๆเลยมีบริการเรือหางยาว วันนี้คนเหยียดปันจิจะไม่ใช่กู
เฮ้ย ผมมีอุปกรณ์ตรวจจับปันจิเว้ย
เจอใบท่อมใบท่อมว่ะใบท่อม
กูไม่กล้าพูดเยอะว่ะเดี๋ยวแม่งโดนเอาลงไม่ได้
What a thrill
With darkness
ไอสัตว์แม่งมีผีมาร้องเพลงข้างหูกู ไอ้นี่มันต้นที่บัวขาวเตะจนขาดนี่ ตอนเตะร้องว่าไงเย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบรรยากาศเงียบสงบแต่ถ้ารักความสงบก็จบที่ลุงตู่
ลุงตู่เขาแก้รถติดได้นะเว้ย
<laughs> ด้วยการไม่มีคนออกไปข้างนอกชี้หัวสมองใหญ่
เอาละครับกิปปอนจะเริ่มลงไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
กลายเป็นภัยความมั่นคงแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมงูเยอะจังงูถนน มันต้องการบอกอะไรเราเจองูแปลว่าจะเจอเนื้อคู่เงี้ยว
บางคนก็มีคนกินงู
ไอ้เหี้ยตืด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 
นี่ควรจะเป็นหมู่บ้านที่เราเป็นที่เป็นจุดนัดพบกับรบพิเศษของเรา
โอ้มีศพอยู่ข้างหน้าครับ กูหาต้นไม้หลบแล้ว
ผมจะเดินออกไปสุดหมู่บ้านนู้นเพื่อไปดูว่าคนของเรายังอยู่กันครบมีมันว่ามันมีคนของเรายังอยู่กัน
เขาโดนอะไรตายโดนงูกัดหรือเปล่าแถวนี้งูเยอะ
น้องตลกเหรอคะ
<laughs>
ให้ไว้
ไอเฮียไส้กระสือ น็อต ข้าศึกทางน็อตข้าศึกทางน็อต โอ้เปิดเลยครับ โอ้เชีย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  นิโคไลวิทยุมาแล้ว Can you walk ตาย
เราพิสูจน์ทราบศพคนที่อยู่ตรงนี้ว่าเป็นเพื่อนเราเปล่า Secure area นี้แล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อกับดิลลอนอีกทีครับ
เราเจอ ก่อนดูนี่ดิเขาเอาคนมาแขวนในเฮีย
คนจะเป็นวัวบอกว่า
<laughs> เชี่ยเขารีดหนังคนกินเลยว่ะไอ้เฮีย
ผมว่าอันนี้หมาหรือหมูวะ
<laughs> ดิลอนครับ
คาบินครับ
โลพิเศษที่เราต้องมาเจอตอนนี้กลายเป็น hollow หมดแล้วครับ
โอเคครับสงสัยคุณต้องทำงานต่อตัวเองเดินขึ้นเหนือต่อไปที่ waypoint ครับ
รับทราบครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นเหนือต่อตาม waypoint เราต้องทำเองทุกอย่างครับเหมือนเดิมครับ คุณคิดว่าแบบนี้แม่งพี่อู๋แม่งทำนานไหม
ทำนานเชื่อกู
ทำนานเพราะดูดิมี decorate บนต้นไม้ด้วยไอชิบหายดูชอบนะอะไรแบบเนี้ยแม่งเป็นไททันวิปริตหมดเลยไอสัตว์
เฮียเฮียเป็นเนื้อแห้งว่ะ
เฮีย
มีไททันแขวนอยู่
เรา
มึงก็ขยันมาไอ้เหี้ย
เราต้องแจ้ง command ว่า
ดิเลียนนี่ดาซีเราตอบด้วยเปลี่ยน
ไม่ครับแขวนยังไง
เราติดต่อไม่ได้น่าจะไปขี้เราไปกันต่อดีกว่าไอ้เหี้ยแม่ง มัน Predator reference ปะ
จะเหลือเหรอครับเอ
แม่ง ดูหนังเยอะไปเหี้ยไปดีกว่ามาเลยพวกลูกลิงยังอยู่คอมฟ้า
ติดเล็บครับ
ตอนนี้เราผ่านต้นไม้ที่มีการแขวนประดับของพี่บ้านพี่โอไว้เหมือนต้นคริสต์มาส
ไม่เสียรู้เรื่องมาก่อนเลยทำตามภารกิจต่อไปแล้วกันครับพยายามเคลื่อนที่ไว้ศัตรูอาจจะตามทันได้ทุกเมื่อ
โอเค
รู้ได้ยังไงว่า
ทำมาเพลง
ไอ้เนี่ย หันหลังกลับไปหันหลังกลับไป
เข้าไปยุใช้อ่ะ
อย่าบังอย่าบังผม
โอ้ข้าศึกเยอะจังเลย โอ้ย firepower ขนาดนี้โอ้โห ไม่ต้อง <laughs> ให้มันยิงสวนก็ได้ตายแล้ว โอ้ยพวกท่านนี่ โอ้อะไรเนี่ยพวกท่านเนี่ยวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย ไหนวะ ไอ้เหี้ย ครับพี่เกมแฟนพันธุ์แท้ของคำเวียดนามครับพวกคุณเหี้ยเราเจอคนดัง
เข้าห้องน้ำก่อน2 นาที
โอเคผมไปเข้าด้วย
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆในป่าฮะ
เลียหีจังลี
เสียงแปลกๆอะไรแปลกๆก็
ผมเห็นอะไรแวบๆฮะ
มันต้องมีเงี้ยงงำแน่
ๆมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ
ๆเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมันไม่ใช่เสียงที่เคยมีในเกม
หืม
ไม่ใช่เสียง
มันร้อง อะไรสักอย่างนี่แหละ
น่าสนใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีจังเลยครับยังไม่มีใครเหยียบปันจีเลยสุดยอดมาก
อย่าทักสิ
เฮ้ย เสียงเฮี้ยเมื่อกี้เจอตัวอะไรรู้วิ่งข้างหน้า
เออตัวอะไรวะ
เฮ้ยนำทีครับกลัวครับ
ไหน
ตัวสีน้ำตาลน้ำตาลวิ่งข้างหน้าตะกี้เนี่ย
เสียงแม่งตัวใหญ่มากอะ
เสียงแบบเดียวกับที่พี่ได้ยินตอนที่ทุกคนไปเยี่ยวกันอะ
เชี่ย ไอ้เชี่ยผมเห็นมันวิ่งตรงเนี้ยตะกี้เนี่ย
ตรงไหนเนี่ย
ใช่ไหม ตัวน้ำตาลน้ำตาลวิ่ง
ตะกี้พี่ดิมเห็น contact ป่ะ ตะกี้พี่ดิมเห็น contact ป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นวิ่งแถวหินตรงเนี้ย
ผมได้ยินอย่างเดียวอะ
เหี้ยผมเห็นเป็นตัวเลย ตอนนี้เราเห็นจุด OP แล้วครับ
เยี่ยมครับทำการตรวจการแล้วก็วางแผนเข้าโจมตีช่วยตัวประกันได้เลยครับ
โอ้เฮีย
Enemy spotted. Static MG, 300 meters north.
ใช่แล้วพวกคุณแยกออก west เดี๋ยวผมจะออกทาง east แล้วเข้าตีหมู่บ้านโอเคนะ
มันมีดิก้านะระวังด้วย
รับทราบ
ชุดยิงขอครับตามข้าพเจ้ามา
จัดเบิ่มเบิ่มสักที ไปเร็วอู้ผมอยากฆ่าคนแล้ว
เราคุยกับทีมขอด้วยดีกว่าว่ามีใคร
เฮ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
100 meters front.
เอาเลย
เป็นไฟนะ
เฮ้ยเฮ้ยปอนระวังเฮ้ย
โอ้
Rally up. 3. Rally up. 5. Rally up.
Cover กันด้วยนะจ๊ะ
เกมไม่ยิง
จัดไปดี ล้มล้มล้ม โอ้เอาปันจี มีคนเหยียบปันจี
ปันจีไอ้เหี้ยปันจีเหรอ
ใช่ ยิงคุ้มกันยิงคุ้มกัน โอ้โห คนเป็นเม่น ระวังโดนตัวประกันเราปะ โอ้ผมเหยียบบันจี ผมเหยียบบันจี ครั้งแรกในเวียดนามโอ้ยเจ็บชิบหายเลยว่ะ โอ้ยเจ็บชิบ
ต้องยากสูงพอดีด้วยนะ
ครบสโมกครบสโมก
โอ้โหฝั่งนู้นก็เละเหมือนกัน โอเค เตรียมตัวเข้าเมืองครับ No full auto in the building
นั่นอะไร
นี่ไง แพ็กเกจของเราเฮ้ย ไม่มันใส่ชุดนักโทษไงเขาโดนเปลี่ยนหรือเปล่าแบบ สวัสดีครับ สวัสดี
ช่วยเข้ามาก่อน
เขาเป็นอะไรของเขา Bro ไม่ใช่ bro Hey girl follow us let's move มันไอ้ก้อนมันไปไหนของมัน
ไปไหนวะ กลับมาไอ้เหี้ยกลับมา
มันสเน็กเอง
Soldier 100 meters left.
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยมึงไปไหนอะ
กลับมาก่อน
กลับมานี่
กลับมาหยุดเฮ้ยหยุดหยุด
ไอ้เหี้ยกลับมานี่เดี๋ยวเฮ้ยคุณไปไหนไอ้เหี้ยคุณเป็นอะไร เขามาช่วยคุณนี่คุณไอ้ควย โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตาย
แต่บอกว่าเจอศพผู้หญิงใส่ชุดสีชมพู
นี่ต้องถึงด้านครับติดเล็บครับ
ดูแลนตอนนี้เราเจอ ผู้หญิงใส่ชุดนักโทษสีส้มสีส้มเราเจอนักโทษใส่ชุดสีส้มเป็นผู้หญิงผิวขาว ใช่เป้าหมายหรือเปล่าเปลี่ยน
เอเชีย
negative ครับเป็นชุดสีชมพูครับ
แล้วอีนี่ใครครับเปลี่ยน
ไม่ใช่ target ครับหา target เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูครับ
ครับผม
พี่เจอไอ้นี่ว่ะศพผู้หญิงผิวสีใส่ชุดสีชมพู
อ้าว ดูแลนซ้ำเราเปลี่ยนแล้วเราจะเอายังไงกับเป้าไอ้นักโทษสีใส่เสื้อสีส้มคนนี้ครับ
ไม่ต้องพากลับมาครับ ให้พานักโทษเสื้อสีชมพูกลับมาครับ มีใครเจอไหมครับ
มางั้นเหรอ
เขาบอกว่าไม่ต้องพากลับมาผมก็เลยเอะอะไปเองไม่ยิงหัวแม่งเลยไปกันดีกว่าไป ตรงไหนครับตรงไหน
ตายแล้วเนี่ย
อ้าว
เป็นปุ๋ยไปแล้ว
ดีแลนครับนี่ดัส01เป้าหมายเสียชีวิตครับ
ผมเหรอ
แล้วว่าทุกภารกิจที่ช่วยตัวประกันมันต้องตายใช่ไหม
ทำไมอะครับ
ได้ครับไม่เป็นไรครับมัน proceed to extract เลยครับ
เย่โอเคเดี๋ยวเรา proceed to extract เลยครับ
ดิลลอนถึงดัชครับ
รับทราบครับ
คิดว่าคุณไม่น่าจะไปถึง LC ก่อนมืดครับ ฉะนั้นมาอัปเดตจุด camping ให้ตรงนั้นครับ ให้ทุกคนค้างแรมที่บริเวณนั้นครับ
เดี๋ยวเราค้างแรมบริเวณแถวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวรอเช้าเราค่อยขึ้นหอเราค่อยขึ้นหอดีแลนครับ ตอนนี้เราถึงที่ camping point แล้วครับ โอ้
75 meters left.
Civilian, 75 meters left.
ที่อะไรวะดีแลนครับ ตอนนี้ที่ camping point ไม่ปลอดภัยครับเปลี่ยนดีแลนทราบแล้วเปลี่ยน
Rifleman, 300 meters southeast.
ดีแลนฮัลโหล เราโดนยิงหนักมากดีแลน
Man, 300 meters southeast.
Come in ครับ come in
ตอนนี้เราอยู่ camping point ครับ แต่เราโดนยิงกดดันหนักมาก
Loading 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 loading
Defend camping point และ camping ตรงไหนครับ
เดี๋ยวจะปาไปพอฟลันนะ
โอเค ก่อนเขาให้เรา defend camping point ไว้
Rifleman, 400 meters southeast.
ฮะ ขอไฟทีนึง ขอไฟทีนึง ใครก็ได้ โอเคเช้า เย้ ใครสูบบุหรี่ครับ เคลื่อนที่ไปที่ LC เลยครับ
ไป
เมื่อคืนตัวอะไรพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์เห็นตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ไม่เคยเห็นในโลกใบเนี้ย
เห็นวิ่งผ่านๆมันจะเป็นสีเงินเงินอ่ะ
ไอ้เหี้ย
วิ่งเร็วเออว่ะ
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เลือดมันปะ
อ้
าว
เลือดอ่ะ
We can kill
ไม่คนละยุคแล้วเลือดใช่ปะ
ใครทำสีสะท้อนแสงหยดวะ
ไอ้เหี้ยผมว่าเราไม่กลับมาเขาเราไปล่าไอ้เหี้ยนี่กันดีกว่า
If it's bleed we can kill it.
ทุกอย่างแม่งค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยใครโดดร่มใครโดดร่มลงมา
เฮ้ยใครโดดร่มมา
อะไรวะไม่มีร่มปะ
มันเป็นร่มเปล่าไม่มีคนน่ะ
เหี้ยแม่งเป็น Predator ป่าวะ
เฮียผมว่าไม่น่าเหลือ
ชัวร์ไอ้เหี้ยแบบคือล่ม drop ลงมา
คนไม่ใช่โอ้เหี้ยอะไรวะกระสุนสีฟ้า โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหันมาทีเดียวตัวแตก
มีเสียงเหมือนโดนล็อกอยู่ติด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 อ่ะ
เหี้ย Predator
แม่ง reference Predator เลยว่ะ Get some Get some
เออเราควรจะหนีเปล่าวะ
อ่ะหนีก็หนีอ่ะสคริปต์มาไงก็เอางั้นนะ
Let's go
สคริปต์ให้หนีก็หนีไอ้เหี้ย
ไอ้ด้านหน้านั่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 ทำไมมันมีแบบว่า
เห็น
เออทำไมมันเป็นเหมือนล่องหนล่องหน ไอ้นี่ขวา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  Get to the chopper
เจ้าน้ำมันเกรฟอกดิ
เราจะเล็บเรื่องเฮียอะไรกันแน่
เรารีบไปที่ chopper กัน
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไอ้เฮียไม่อยู่แล้วไอ้เฮียแม่งบ้า กระต่าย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 
เฮ้ยทางซ้ายเฮ้ยทางขวาทางขวา หลังซ้าย
เฮ้ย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  ไปแล้วไปแล้ว
ข้ามถนนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นเป็นควันเลย
เราจะไปที่จุด extract กันแล้วครับ
โอ้ไม่เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคน ห่วยอะไรวะเนี่ย ป่าเรารีบไปเอาซีดีกว่าครับป่ะพวกสควอตนู้นถึงกันแล้วนะ
สงสัยเล่นน้ำท่อมเยอะไปว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยยิงเฮ้ย
พี่ดิมจะอยู่โฮให้เราตรงนี้เรารีบไปที่จุด LC กันแล้วเดี๋ยวพี่ดิมจะตามไป
กูว่ามันเป็นสคริปต์หนังมึงใช่ไหมเนี่ย Get to the chopper พี่ดิมตาย
ไอ้เหี้ยผิดฆ่าใคร มันยิงเพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งหัวเราะอัดไว้เลยสัส
ไอ้เหี้ยแม่งมันสคริปต์หนังอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นเล่นหนังทำคุยตกลงกูมาทำเหี้ยอะไรกันที่นี่ What a thrill ดูสนุกสนุกสนุกคนเตรียมมาก่อนสนุก สนุกไอ้เหี้ย
นั่นอะไรเนี่ยนั่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
Civilian, 75 meters.
เฮ้ยมันมี
เราต้องการกำลังเสริมคนครับ
command เราสู้กับสิ่งมีชีวิตประหลาดไม่
Taking fire!
โอ้ กระจายกำลัง
ไอสัตว์ command ตอบสิไอ้เหี้ยพวกเรากำลังชิบหายหมดแล้วพวกเรากำลังจะตาย ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยเหี้ย มันไม่ตายมันไม่ตายฆ่ามันยุงยิงมันยุงยิงมันเออไอ้เหี้ย มันคงตาย ไอ้เหี้ยดูโกรธแค้นกันมาก โอ้ กูก็ลืมไปเลยว่ามันมีระเบิดฆ่าตัวตายไอชิบหาย
ไม่ได้มีตัวเดียว
ไอ้เหี้ยใครใส่
ไอ้เหี้ยใครแม่งแก้ผ้า Predator วะไอสัตว์เป็นตูดเลยไอ้เหี้ย ไอ้คนพวกนี้แม่งจิตใจวิปริตวิปลาส มันตัวสูงไม่ได้การแล้วเราฆ่าสิ่งมีชีวิตประหลาดได้สิ่งที่เราต้องทำคือลุกนั่งแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้พี่ปอนมี thermal เปิดเลยพี่
อ้าแสบตา เฮ้ยมันมี thermal จริงๆว่ะไอ้เหี้ยไอ้ชิบะไอ้เหี้ยโคตรเท่ what the fuck ไอ้เหี้ย ฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
Visual yellow smoke
แท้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  Get the hell out of here.
Get to the chopper.
เย้ผ่านแล้วไอ้เหี้ย วู้ ภารกิจล้มเหลว